ห้า วิธีหารายได้จาก iPad แบบทำได้ง่ายๆ และไม่ต้องลงทุน เพื่อนๆที่มี iPad หรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยเคยรู้สึกเหมือนกันไหมคะว่าซื้อมาแล้วใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย หรือเพื่อนๆที่ลังเลอยากจะซื้อ iPad แต่ว่ากลัวใช้ไม่คุ้ม วันนี้พักมี ห้า ไอเดียหารายได้จาก iPad มาให้ฟังกันค่ะ เพื่อที่เราจะได้มี return on investment จากเงินที่เราได้ลงทุนซื้อ iPad ไป บอกเลยว่าวันนี้พักมาอธิบายแบบละเอียดครบจบทุกขั้นตอน แบบจับมือทำกันไปเลยค่ะทำตามได้ง่ายๆ ไม่ต้องมีความสามารถพิเศษ แล้วก็สามารถคืนทุนค่า iPad ให้เราได้แน่นอน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ข้อที่ หนึ่ง ค่ะทำสติกเกอร์ลายขาย ช้าก่อนค่ะเพื่อนๆอย่าเพิ่งกดออกนะคะ การทำสติกเกอร์ลายหลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันไกลตัวเพราะว่าต้องใช้ความสามารถในการวาดรูปใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่พักจะบอกวันนี้ไม่ต้องใช้ความสามารถเลยค่ะ เพราะว่าสติกเกอร์ที่พักจะพูดถึงวันนี้เป็นสติกเกอร์รูปถ่ายค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ที่พักทำไว้ก็จะเป็นรูปลูกชายของพักและเพื่อนๆ โดยมีลูกค้ามากมายเลยค่ะ ทั้งปู่ย่าตายายพี่น้องญาติโยงแล้วก็เพื่อนๆของเราค่ะ แต่ทำรูปลูกตัวเองมันจะขายได้สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็อาจจะขายได้แค่ สิบ หรือ ยี่สิบ คนที่เป็นคนรู้จักของเราคำตอบก็คือเราสามารถรับจ้างทำสติกเกอร์รูปคนอื่นได้ค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ทั้งเงินก้อนแรกที่เขาจ้างเราในการทำสติกเกอร์เพื่อลงขายนะคะ แล้วเราก็จะได้รับ revenue share จาก ไลน์ หลังจากที่สติกเกอร์นั้นได้ขายออกไปแล้วด้วยค่ะ วิธีทำก็ทำตามนี้เลยนะคะก่อนอื่นพักจะใช้ iPhone ก่อนเพื่อความง่ายนะคะ ก็ให้เราเปิดรูปที่เราอยากจะเอามาใช้ทำได้เลยเสร็จแล้วกดแช่ที่หน้าหรือว่าที่ตัวคนที่เราจะตัดออกมา เพื่อที่จะเอามาทำสติกเกอร์นะคะ กดแช่ไว้มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรากดแชร์แล้วก็กด save image นะคะ แค่นี้เขาก็จะตัดขอบรูปของเราให้เสร็จเรียบร้อยเลย เอามาแต่ object ที่เราต้องการใช้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำพื้นหลังเป็นแบบโปร่งใสให้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้สำหรับสติกเกอร์ลายนะคะ ปัจจุบันเขากำหนดขนาดอยู่ที่กว้าง สามร้อยเจ็ดสิบ สูง สามร้อยยี่สิบ ค่ะ พักก็จะใช้แอป Procreate นะคะใน iPad ของเรา ก็เราสามารถเปิดแอปได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ไปสร้างหน้ากระดาษใหม่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวเลข สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยยี่สิบ ลงไปได้เลย เราก็จะได้หน้ากระดาษเปล่าๆมานะคะ แล้วก็ให้เราไปที่เครื่องมือตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กด add ค่ะ แล้วก็ insert photo แล้วก็เลือกรูปที่เราตัดมาจาก iPhone แล้วเรียบร้อยได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราใช้นิ้ว สอง นิ้วของเรานะคะ จัดวางรูปภาพอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราไปเลือกที่เครื่องมือปากกาได้เลยนะคะ เลือกหัวปากกาแบบไหนก็ได้ เลือกสีที่เราชอบเลย แต่เราก็เขียนลงไปได้เลยค่ะ เราอยากให้สติกเกอร์ลายอันนี้พูดว่าอะไรก็เขียนลงไปได้เลย เสร็จแล้วให้เราไปที่มุมบนขวาตรงนี้ค่ะ เป็น layer นะ กดเข้าไปเสร็จแล้วก็ปิด layer background ค่ะ หรือว่าปิดพื้นหลังทิ้งทีนี้เราก็จะได้สติกเกอร์โปร่งใสแบบนี้แล้วค่ะ สามารถกดที่เครื่องมืออีกครั้งนะ กดแชร์ แล้วก็เลือกเป็น พี เอ็น จี นะคะ เสร็จแล้วก็เซฟลงเครื่องเราได้เลย ได้แล้วสติกเกอร์หนึ่งอัน แค่เราทำแบบนี้ทั้งหมด แปด รูปนะคะ เราก็สามารถลงขายได้แล้วค่ะ สำหรับการวางขายนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ creator dot line dot me เสร็จแล้วล็อกอินเข้า ไลน์ ของเราได้เลย กดไปที่หน้าของฉันหรือว่า my page เสร็จแล้วก็กด new submission ตรงนี้ได้เลยค่ะ เขาก็จะขึ้นฟอร์มมาให้เรากรอกนะ ว่าเราจะตั้งชื่อสติกเกอร์ว่าอะไร แล้วก็มีคำถามอื่นๆอีกมากมายเลย เพื่อนก็สามารถตอบคำถามตามแบบฟอร์มนี้ไปได้เลย เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราอัปโหลดรูปสติกเกอร์ของเราเข้าไปในระบบนะ เราก็อัปโหลดเข้าไปตามที่เขาบอก แต่ว่าสติกเกอร์ไลน์เนี่ยจะต้องบอกก่อนว่าเขาจะต้องรีวิวก่อนนะคะ ว่าสติกเกอร์ของเราเนี่ยผิดกฎของเขาหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องรอ หนึ่ง หนึ่งถึงสาม วัน หลังจากนั้นพอสติกเกอร์ของเราได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยก็สามารถวางขายได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆอาจจะมีคำถามต่อนะคะว่าแล้วเราจะไปหาลูกค้ามาจากที่ไหน ใครจะมาจ้างเราทำสติกเกอร์แบบนี้ ก็ถ้าถามพักนะคะพักก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนทำสติกเกอร์รูปตัวเองก่อนค่ะ หรือว่ารูปลูกของเราคนในครอบครัวของเรา รูปสัตว์เลี้ยงของเรา หรือว่ารูปเรากับแฟนอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราก็เอาสติกเกอร์ของเรามาใช้ค่ะ ใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีคนมาถามเองค่ะว่าทำยังไง ตรงนั้นเราก็สามารถทำให้เพื่อนได้นะคะ เวลาเราทำให้เพื่อนเนี่ยถึงแม้เราจะทำให้เขาฟรี แต่ว่าถ้าเราลงขายในชื่อของเราเนี่ยยังไงพอเขากดซื้อเราก็จะได้รับส่วนแบ่งการขายจาก ไลน์ ค่ะ ซึ่ง revenue share จาก ไลน์ เนี่ยเราจะได้แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ถือว่าน้อยนะ เพราะว่าสติกเกอร์ ไลน์ เนี่ยมีราคา สามสิบ บาท หกสิบ บาท อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราตั้งราคาต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบ บาท เราก็จะได้แค่ สิบ บาทต่อหนึ่งการซื้อ ถ้าขายได้ สิบ คนก็ได้ ร้อย บาทแบบนี้เป็นต้นค่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะทำเป็นอาชีพแบบหารายได้จริงจังนะคะ พักแนะนำเว็บไซต์ Fastwork ค่ะ เป็นเว็บไซต์ของคนไทยนะคะ ที่ฟรีแลนซ์เขาจะเข้าไปโพสต์ขายงานกัน แล้วคนที่อยากจะจ้างงานเนี่ยก็จะเข้าไปหาในเว็บไซต์นี้เช่นกันค่ะ เพื่อนๆลอง search ดูนะคะว่าสติกเกอร์ไลน์ก็จะเห็นว่ามีตลาดนี้อยู่เหมือนกัน มีคนเข้ามาขายเยอะแยะเลยว่าเขาสามารถทำสติกเกอร์ไลน์ให้เราได้ เพื่อนๆก็ลองดูราคานะคะ เท่าที่พักดูจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าสนใจเพื่อนๆก็ลองทำของตัวเองแล้วก็ลองเข้าไปโพสต์ขายในนี้ได้ ข้อแรกก็มาซะละเอียดขนาดนี้แล้วนะคะ อีก สี่ ข้อก็สุดไม่แพ้กันแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบ content แบบนี้ฝากกดไลค์ให้พักหน่อยนะ ข้อที่ สอง วาดการ์ตูนแบบภาพเหมือนขาย เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นภาพการ์ตูนตามแบบนี้นะคะ ที่เราสามารถเอารูปของเราไปให้เขา แล้วเขาก็จะวาดเป็นการ์ตูนให้ อันนี้ก็สามารถใช้ได้หลายโอกาสเลย ไม่ว่าเราจะเอาไปทำเป็นการ์ดงานแต่งการ์ดวันเกิด หรือว่าอัดรูปแล้วก็แปะไว้ที่บ้านของเราเอง หรือแม้แต่เอา moment ดีๆที่เรามีเนี่ยเอาไปทำเป็นรูปเป็นความทรงจำไว้ ซึ่งพักเองก็เคยใช้บริการจ้างเพื่อนวาดแบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วการวาดรูปแบบนี้มันไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่ามันคือการวาดเส้นทับลงไปบนรูปจริง ซึ่งใครๆก็ทำได้ค่ะ แค่ฝึกฝนนิดหน่อยเท่านั้นเอง ซึ่งพักเองก็เป็นคนวาดรูปไม่เก่งวาดรูปไม่เป็นเหมือนกันนะคะ แต่เดี๋ยวพักจะทำให้ดูค่ะว่ามันทำยังไง ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปในแอป Procreate เจ้าเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่เดิมเลยแล้วก็ insert photo นะคะ เลือกรูปที่เราอยากจะเอามาวาดเนาะเปิด layer ใหม่ เสร็จแล้วก็ให้เรากดเลือกที่ปากกานะคะ เลือกสีดำ เสร็จแล้วก็เริ่มลากเส้นตามขอบของรูปเราได้เลยค่ะ อันนี้พักจะทำให้ดูแค่คร่าวๆนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเปิดอีก layer หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเลื่อน layer นั้นอะลงมาข้างล่าง layer ที่เราลากเป็นเส้นขอบไว้ เสร็จแล้วทีนี้เราก็เริ่มเลือกสีแล้วก็ลงสีได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าสีของเราอ่ะมันจะไปอยู่ข้างล่างเส้นเนาะ ก็จะทำให้เราระบายสีได้ง่าย แล้วก็ดูสวยงามค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วก็แต่งหน้าแต่งตานิดหน่อยนะคะ แก้มนิดนึงเสร็จแล้วสมมติว่าถ้าเราวาดเสร็จทั้งตัวแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปที่ layer ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาติ๊กถูกออกนะคะ ตรง layer ที่เป็นรูปภาพของเราค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพักใช้เวลาวาดแค่ไม่ถึง ห้า นาทีเท่านั้นเอง ประเด็นก็คืออยากจะโชว์ให้เพื่อนๆดูค่ะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเราอยากจะหารายได้เนี่ย อย่างน้อยก็น่าจะต้องลงแรงสักนิดสักหน่อย เพื่อนๆลองฝึกปรือดูเนาะ รับรองว่าวาดไปไม่เกิน สองสาม ภาพจะฝีมือดีขึ้นแน่นอน แล้วก็สามารถวาดขายได้เลยค่ะ ถ้าเราเริ่มวาดได้สวยแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถไปเปิดเพจโพสต์ขายใน ไอ จี หรือว่าจะลองไปลงขายใน Fastwork เหมือนกับข้อเมื่อกี้ก็ได้ค่ะข้อที่ สาม จดโน้ตสร้างรายได้พูดถึง iPad เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อมานะคะ ก็อาจจะมีเป้าหมายในการจดโน้ต เพราะว่าตัว iPad เนี่ยมีจุดเด่นอย่างมาก ในการช่วยให้เราสามารถจดโน้ตได้อย่างสวยงาม น่ารัก น่าอ่านดูดีไปหมด ซึ่งจริงๆแล้วโน้ตต่างๆเหล่านี้ที่เราจดมาอย่างสวยงามเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้เหมือนกันค่ะ อย่างแรกที่พักอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือการเปิดเพจแล้วก็ให้ความรู้ค่ะ แล้วก็แชร์ข้อมูลจากโน้ตของเราเนี่ยแหละ เป็นการสร้าง content ออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page Instagram หรือว่า TikTok นะ สามารถใช้ content จากโน้ตเราเนี่ยแหละที่จะโพสต์ลงไปแล้วก็เรียก engagement ได้ค่ะ อย่างเพจที่พักชอบมากๆเลยที่ทำสไตล์นี้นะคะ ก็จะมีเพจที่ชื่อว่า Stock Journey นะคะ เป็นเพจที่เขาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหุ้น content ของเขาเนี่ยก็จะมาในสไตล์การจดโน้ตน่ารักน่ารักแบบนี้หมดเลยค่ะ ซึ่งพักมองแล้วว่ามันก็น่าอ่านแล้วก็น่าแชร์มากๆ หรืออีกอย่างที่เห็นบ่อยก็คือการจดสรุปแล้วทำขายนะคะ ซึ่งอันเนี้ยพักไม่แนะนำให้ทุกคนนะเอา content หรือว่าเนื้อหาวิชาจากคอร์สใดคอร์สหนึ่งหรือว่าอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งมาจดสรุปแล้วก็ทำขายเนาะ เพราะว่าอันนั้นน่ะจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ของเจ้าของบทเรียนได้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำการจดสรุปแบบที่เป็นกลางๆนะคะ คือเรามีข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง แล้วก็เราเอามาเรียบเรียงใหม่เป็นภาษาของเราเอง แล้วก็เราจดออกมาอย่างสวยงาม แล้วก็ทำขายแบบนี้สามารถทำได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เพื่อนๆอาจจะจดสรุปวิชาวิทยาศาสตร์ เคมีเพื่อการสอบ entrance อะไรแบบนี้ แล้วเราก็ไปหาเนื้อหามาจากหลาย ๆ ที่ แล้วก็เขียนออกมาด้วยความเข้าใจของเราเองทำให้มันสวย ๆ แบบนี้พักเชื่อว่าสามารถขายได้ ส่วนแอปที่พักจะแนะนำในการจดโน้ตนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นแอป Good Note ส่วนตัวพักเองก็ชอบจดโน้ตอยู่เหมือนกันนะ ก็จะมีโน้ตที่เคยจดประมาณนี้ ให้ดูแวบๆพอเพราะว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ยังไงเพื่อนๆก็ลองโหลดแอป Good Notes แล้วก็ไปจดโน้ตสวยๆกันดูข้อที่ สี่ ขาย digital product ที่เกี่ยวข้องกับการจดโน้ต อย่างที่ได้บอกไปในข้อที่แล้วนะคะ ว่าจริงๆ แล้วตลาดของการจดโน้ตเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆทั่วโลกเลย มีคนที่ชื่นชอบในการจดโน้ตสวยๆ แบบนี้เยอะมาก เพื่อนๆลอง search คำว่า bujo นะคะใน Pinterest หรือว่าใน Instagram ก็ได้เนาะ ก็จะเห็นว่ามีคนลงเรื่องราวเกี่ยวกับการจดโน้ตสวยๆ แบบนี้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นมันก็มีช่องทางในการทำ digital product มาขายคนที่ชอบจดโน้ตเหล่านี้แหละค่ะ เราสามารถทำสติกเกอร์ที่เป็นดิจิตอลขายนะคะ หรือว่าเจ้าตัวกระดาษ sticky note หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่า Post-it หรือแม้แต่หน้าปกของสมุดหรือว่ากระดาษโน้ตที่ใช้ในการจดเนี่ยก็ทำขายได้ค่ะ ซึ่งสถานที่ที่คนเขาไปซื้อกันนะคะ ส่วนมากก็จะเห็นเป็น Etsy นะคะ เว็บไซต์ etsy dot com เพื่อนๆลองเข้าไปดูเนาะ ถ้าเราลอง search ดูว่า Digital Art for Good Notes อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นว่ามี Product มากมายเลยที่คนทั่วโลกทำมาขาย ซึ่งถ้าเราทำสินค้าไปขายในแพลตฟอร์มที่เป็นทั่วโลกแบบนี้ก็เป็นการเพิ่มโอกาสการขายให้กับเรานะคะ แล้วก็เมื่อเทียบกับค่าครองชีพในเมืองไทยที่อาจจะยังไม่ได้สูงเท่าประเทศฝรั่งสักเท่าไหร่ ก็ถือว่ารายได้ที่เราจะได้จากการขายฝรั่งเนี่ยก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้ออยู่ค่ะ ถ้าเป็นตัวสติกเกอร์ที่เป็นรูปน่ารักน่ารักหรือว่าเป็นรูปภาพต่างๆเนี่ยอาจจะวาดยากนะคะ อาจจะต้องใช้ skill นิดนึง แต่ว่าก็มีสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ ที่สามารถวาดรูปให้เราได้ในยุคนี้ค่ะเราเคยทำคลิปสอนใช้ Midjourney ไปแล้วเนาะสำหรับการสร้างรูปส สวยๆออกมาโดยที่เราไม่ต้องวาดเองเลย เพื่อนๆก็ลองไปดูคลิปได้นะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ค่ะ แต่ก็จะมีสินค้าดิจิทัลบางประเภทเหมือนกันนะคะ ที่เราไม่ต้องใช้ความรู้หรือว่า skill ในการวาดภาพเลย อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้พอไป search เจอมาเนาะเขาขายเป็น sticky note หรือว่า post it เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นไฟล์ดิจิตอลนะ เป็นแบบโปร่งแสง ก็คือเหมือนแปะเข้าไปแล้วจะยังเห็นข้างล่างอยู่แบบนี้เขาขายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ค่ะ แค่นี้เองแล้วก็มี ยี่สิบสี่ สีนะคะ มันดูทำไม่ยากเลยเนาะ แต่ว่ามันขายดีมากๆ แล้วที่สำคัญคือสิ่งนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็น passive income เลยค่ะ คือเราลงแรงในการสร้าง product แล้วก็ลงขายเนี่ยแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยขายของของมันเอง แล้วเราก็จะได้รายได้อยู่เรื่อยๆ ในระยะยาวเลยค่ะ ทีนี้เจ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวนี้เดี๋ยวพักจะทำให้ดูเลยค่ะว่าทำยังไงพักก็จะใช้แอป Procreate เจ้าเดิมนะคะ ให้เราเข้าไปสร้างหน้ากระดาษใหม่ได้เลย อันนี้เขาทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะพักก็จะสร้างหน้ากระดาษที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เสร็จแล้วเราเข้าไปเลือกสีที่เราชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วลากสีลงมาเทลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วปั๊บนะคะ ให้เราไปตรง layer ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วของเรา สอง นิ้วนะคะ double tap ลงไปตรง layer ที่เป็นสี เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นตัวที่ชื่อว่า opacity นะคะ คือการกำหนดค่าความโปร่งแสงของ layer นั้นๆ เสร็จแล้วเราก็สามารถใช้ปากกาหรือใช้นิ้วของเราก็ได้ค่ะ ลากไปทางซ้ายขวาเพื่อที่จะกำหนดค่าโปร่งแสงได้ อันนี้พักไม่ได้อยากให้มันโปร่งแสงมากจนเกินไปนะคะ พักก็จะกำหนดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วเราก็เข้าไปใน layer นะคะ เสร็จแล้วก็ปิด layer สีขาวที่เป็น background ทิ้งค่ะ โดยการติ๊กถูกออกแค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะทุกคน สติกเกอร์หนึ่งอันแต่ยังไงก็ตามนะคะ พักไม่แนะนำให้เพื่อนๆเอาไอเดียนี้ไปแล้วก็ไปทำตามเสร็จปุ๊บเอาไปขายตรงๆแบบนั้นเลยนะ เพราะว่าการก๊อปไอเดียของคนอื่นแบบตรงๆแบบนี้ก็ดูไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ อันนี้พักแค่สาธิตให้ดูเฉยๆว่าจริงๆแล้วมันสามารถทำได้ง่ายค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเพื่อนๆเอาลงไปขายใน Etsy ด้วย Product แบบเดียวกันเป๊ะแบบนี้ในขณะที่คนก่อนหน้านั้นอ่ะเขามีลูกค้าอยู่ในมือมากกว่า สองพัน คนแล้วอ่ะรับรองว่าสู้ไม่ได้ค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆเอาสิ่งนี้ไปเป็นไอเดียนะคะ เสร็จแล้วก็สร้าง Product ที่มีความเฉพาะตัวมีความเป็นเราใส่ไอเดียของเราเข้าไปใส่ความสร้างสรรค์เข้าไปค่ะแล้วก็พยายามทำสินค้าของเราให้เจาะลงไปในเฉพาะกลุ่มมากขึ้น อย่างเช่นเราอาจจะทำเป็นรูปทรงอื่นไหมหรือเราอาจจะเจาะลงไปเลยว่าเราจะทำสติกเกอร์นี้ขายนักศึกษาในคณะที่เกี่ยวกับดนตรี เราก็ทำตัวสติกเกอร์นี้ออกมาแล้วก็ใส่บรรทัดห้าเส้นเข้าไปใส่รูปตัวโน้ตลงไปตกแต่งลงไปแบบนี้ค่ะ ส่วนการเอาไปลงขายใน Etsy นะคะ อันนี้พักยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่เลยยังไม่ได้ทดลองให้ดูวันนี้นะ แต่จริงๆการขายของใน Etsy เนี่ยมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ต้องเรียนรู้เยอะมากๆเลยค่ะตั้งแต่การ search ว่าอะไรเป็นที่ต้องการของตลาด การสร้างผลงานออกมา การโพสต์ขาย การตั้งชื่อสินค้า แล้วก็ช่องทางการโปรโมตต่างๆ ถ้าใครอยากฟังเพิ่มเติมในส่วนนี้ฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะ เดี๋ยวพักจะได้ไปศึกษาเพิ่มแล้วก็มาเล่าให้ฟังกัน ข้อที่ ห้า รับจ้างตัดคลิปสั้น ในยุคนี้นะคะ คงไม่มี content แบบไหนที่มาแรงไปกว่าคลิปสั้นแนวตั้งอีกแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Reels YouTube Short หรือว่า TikTok แน่นอนว่าบริษัทหรือว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะต้องการคนมาทำ content แบบนี้เพื่อที่จะโปรโมทสินค้าของเขา แล้วพักจะบอกว่าจริงๆแล้วการตัดคลิปสั้นเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ มันทำง่ายมากๆ เพราะว่ามันมีแอปพลิเคชันมากมายที่สามารถช่วยเราได้ ส่วนตัวพักเองพักก็ตัดทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิป YouTube ใน iPad เนี่ยแหละค่ะ โดยแอปที่พักใช้นะคะ คือแอป วี แอล แอล โอ หรือว่าอ่านว่าโลที่เป็นแอปรูปปลาสีชมพูอันนี้เลย ถ้าจะเน้นคลิปสั้นโดยเฉพาะนะคะ ก็จะมีแอปที่ชื่อว่า CapCut นะที่คนเล่น TikTok ชอบใช้กัน ลองเข้ามา search ใน Fastwork เจ้าเก่าของเรานะคะ ก็จะเห็นว่าตลาดนี้มีอยู่แล้วก็มีคนรับจ้างตัดคลิปเยอะมากเลย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน ต่อคลิปค่ะ ซึ่งพักก็รู้สึกว่าเป็นราคาที่โอเคเนาะสำหรับงานที่เราสามารถทำได้ภายในไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำเพราะว่าคลิปสั้นเนี่ยมันตัดแป๊บเดียวเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งวิธีในการหาลูกค้าที่ดีมากๆนะคะ ก็คือการเสนอตัวเข้าไปเลยค่ะ ถ้าเราเห็นธุรกิจไหนที่เขาดูมีกำลังซื้อ แต่ว่า content ของเขาเนี่ยดูไม่ค่อยน่าสนใจ ยังดูไม่น่าดึงดูด ไม่ค่อยมี content แนวคลิปสั้นเท่าไหร่ ก็ให้เราติดต่อเข้าไปเลยค่ะ ทักแชทไปทักไลน์ไปหรือว่า ดี เอ็ม ไปนะคะ บอกว่าเนี่ยเรามีความสามารถแบบนี้ เรามี portfolio แบบนี้ เราสามารถทำคลิปได้แบบนี้แบบนี้ส่งตัวอย่างให้เขาดูนะคะ เสร็จแล้วก็ถามเขาว่าสนใจไหม ถ้าสนใจเนี่ยเราอาจจะทำให้คุณฟรีก่อนสัก สองสาม คลิป ถ้าพอใจคุณค่อยจ้างเรา ถ้าสนใจทำเป็น contract ระยะยาวจะมีส่วนลดให้แบบนี้ค่ะ แน่นอนว่าถ้าเราเสนอแบบนี้ไปสัก หนึ่งร้อย เจ้านะคะ จะต้องมีสักหนึ่งเจ้าแหละที่สนใจในผลงานของเรา แต่ยังไงก็ตามก่อนที่เราจะไป hard sell แบบนี้เราก็ต้องฝึกฝนตัดคลิปให้ได้ดีก่อน ซึ่งการตัดคลิปเนี่ยก็มีคนสอนเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ในคลาสเรียน หรือว่าเนื้อหาฟรีต่างๆในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อนๆก็ลองศึกษาดูแล้วก็ฝึกฝนฝีมือ เพื่อที่จะสามารถนำไปขายได้ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆจบแล้วเนาะสำหรับ ห้า ข้อการหารายได้จาก iPad นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆในคลิปต่อไปค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย